ท่านผู้ชมครับ จริงๆเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่ทำคลิปแนวนี้แล้วนะฮะแต่ต้องทำจริงๆฮะหลังจากที่ผมลงคลิปนะฮะล่าสุดไปนะครับที่เป็นคลิปเกี่ยวกับบล็อกนะฮะผู้ที่ทักมาขอผลถาวรฟรีๆบล็อกคนที่มาขอรหัสไก่ตันฟรีๆนะฮะก็กล่าวว่าจะไม่ทำและแต่พอลงคลิปนั้นไปนะฮะดันมีคนทักมาเยอะกว่าเดิมอีกนะฮะและก็มีคอมเมนต์สไตล์เดิมเลยคือแบบพี่ครับผมอยากเห็นพี่ทำคลิปอ่านแชทแล้วก็บล็อกฮะให้ดูหน่อยครับทำไมฮะมันสนุกขนาดนั้นเชียวหรือบล็อกฮะเนี่ยงั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะจะจัดให้ยาวๆเลยครับผมจะอ่านทั้งคนที่ทักมาดีและก็คนที่ทักมาแย่นะครับแล้วเราก็จะบล็อกโชว์กันดูซิว่าจะได้บล็อกเยอะสักแค่ไหนนะฮะมาข้อความแรกนะครับพี่ชายสุดหล่อเท่ครับผม เอฟ ซี พี่มานานแล้วอยากให้พี่มีกิจกรรมที่พี่ต้องการจะจัดมากขึ้นเพื่อแจกของต่างๆอ๋อ ให้กับ เอฟ ซี อาจจะเพิ่มยอดวิวให้พี่ได้นะครับคือคลิปล่าสุดก่อนหน้าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ล่าสุดหรอกก็ประมาณถัดจากการแจกไปประมาณ สองสาม คลิปนะฮะแจกผลคิซึเนะฮะยอดวิวยังไม่ถึงหมื่นเลยครับไม่ได้ซีเรียสนะแต่แจกระดับคิซึเนะวิวยังไม่ถึงหมื่นนะท่านผู้ชมคลิปนี้จะกี่หมื่นฮะถ้าข้อความนี้ไม่ได้ใจพี่หรือพี่ไม่พอใจผมพิมพ์อย่างนี้ต้องขอโทษด้วยเป็นความคิดเห็นของผมเองนะครับพี่ไม่ทำก็ได้ครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวพี่จะตอบน้องคนนี้นะฮะไอคลิปกิจกรรมแจกมันมีเรื่อยๆครับถ้าทุกคนมาติดตามเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าผมทำกิจกรรมแจกเรื่อยๆทั้งในคลิปเต็มและใน short ส่วนมากจะเป็นใน short นะแต่คนมาตาม short แล้วก็ไม่ตามต่อไงพอผมแจกก็หาว่าผมไม่แจกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทั้งใน short นะฮะส่วนคลิปเต็มเนี่ยเราจะอัดแจกเป็นคลิปยาวเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกใน map ผมเร็วๆนี้นะฮะอือหืออยากเล่นกับครับต้องทำยัง ฮะ พาฟาร์ม mastery หน่อยครับพี่อ่านครับทำงานแต่ละครั้งพี่เหนื่อยไหวครับเป็นกำลังใจให้ครับเหนื่อยไหมใช่ไหมคืออยากเล่นกับพี่ใช่ไหมคืออยากเล่นกับผมผมไม่ได้เล่นกับใครนะครับผมจะทำคลิปกับทีมงานผมเท่านั้นนะฮะอย่างที่สองพาฟาร์มหน่อยผมไม่ได้ว่างฟาร์มพาใครฟาร์มขนาดนั้นครับแค่นั่งอัดคลิปตัดคลิปวันนึงก็เหนื่อยแล้วนะฮะแล้วก็พี่อ่านครับพี่ทำงานแต่ละครั้งเหนื่อยไหมครับเป็นกำลังใจให้เหนื่อยครับไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรฮะต้องมานั่งคิดคอนเทนต์แล้วคิดคอนเทนต์อีกยิ่งทำคลิปลงทุกวันยิ่งเหนื่อยนะครับอือฮึพี่ชายเอา ไอ ดี ผมไปรีวิวหน่อยครับเดี๋ยวส่งรูปให้นะครับทั้งสอง ไอ ดี รีวิวให้หน่อยครับพี่ทรายมันมีอะไรดีบ้างเดี๋ยวดูดิผลมังกรดาบโยรุอ๋อ เผาสกายอ๋ออ่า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  โอเคโอเครีวิวให้แล้วนะโอเครีวิวให้แล้วนะรีวิวแล้วนะโอเคโอเค <laughs> บล็อกฮะ แล้วก็กดไลค์มาสี่ไลค์อันนี้วันนะเนี่ยได้ บล็อกฮะ แม่อยากโดนบล็อกจัดให้เลย บล็อกฮะ พี่อ่านมาเป็นเพื่อนกับผมได้ไหมครับส่งชื่อมานะฮะพี่อ่าน add มาได้เลยนะครับผมอยากเป็นเพื่อนกับพี่ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ผมไม่เป็นเพื่อนกับใครนะฮะเพราะว่ารหัสผมเป็นรหัสทำงานนะฮะถ้าเกิดว่าผมเข้ามาอัดคลิปแล้วมีคนเข้ามาป่วนไม่น่ารักนะครับอือฮึสวัสดีค่ะพี่หนูไม่ได้จะมาขอผลเหมือนอีพวกขอทาน ไม่ก็ไม่น่าจะพิมพ์แบบนี้นะครับโอเคอ่านมาแล้วกันสวัสดีค่ะพี่หนูไม่ได้มาขอผลเหมือนไอ้พวกขอทานพวกโง่ๆพวกนั้นนะหนูชอบดูคลิปพี่เอามากๆเลยนะคะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เพราะหนูรอดูคลิปพี่อยู่จ้าแต่หนูไม่น่าพิมพ์คำหยาบขนาดนี้นะครับมันไม่น่ารักนะฮะสวัสดีครับพี่ขอเข้าแคนหน่อยครับพี่ เอฟ ซี ครับกดไลค์มาสี่ไลค์นะฮะก็อยากเข้าแคนค่าหัวสิบล้านนะครับอือหือพี่ครับผมอยากได้คิซึเนะถาวรครับ บล็อกฮะ อยู่ดีไม่ว่าดีแท้ๆ พี่อ่านครับผมจะบอกว่าถึงผมจะเป็นผู้ติดตามใหม่ใช่ไหมแต่ผมก็รักพี่นะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ ใจเกเรนะเรามาบอกรักพี่แบบเนี้ยอยากได้โปโกงบาคาร่าครับพี่ชายอันนี้มึงมาจากยุคไหนวะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นอ่าไม่ผมไม่เล่นการพนันนะทุกคนครับอันนี้น่าจะเป็นเขามาดูคลิปที่ผมเล่น FiveM และผมมีอ่าเป็นโปรแกรมคำนวณนะฮะว่าอ่าเราเล่นไปถึงไหนแล้วแล้วก็รอบต่อไปเนี่ยมันจะออกอะไรนะฮะเขาน่าจะคิดว่าผมใช้โปรซึ่งมันไม่ใช่โปรครับมันเป็นโปรแกรมคำนวณในมือถือนะฮะเออถ้ามึงดูคลิปกูอยู่นะมันไม่ใช่โปรมันเป็นโปรแกรมคำนวณนะครับ <laughs> อย่าโปรโกงบาคาร่าบ้าบอพี่ครับ เอฟ ซี ครับอยากทำคลิปกับพี่ครับถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะทำคลิปกับพี่เป็นบอดี้การ์ดพี่ได้ปะล่ะสามารถลองมือลองตีนคนอื่นที่เขาจะมาทำร้ายพี่ได้อะถ้าเองทำได้นะก็น่าจะมีเหตุผลให้เองมาเล่นกับพี่มาออกคลิปกับพี่อยู่นะครับ ว้าว โอ้ข้อความเสียงนี่กูไม่กล้าเปิดอ่านเลยมา ฟังกัน
พี่ครับพี่ครับ ขอผลหน่อยครับ ไม่งั้นก็ขอรหัสก็ได้ครับ รหัสโดนแฮ็ก ตอนนี้เล่นไอดีของน้องครับ ผมกดติดตามช่องพี่ด้วยนะ
กูรู้สึกเหมือนมึงไม่ได้ตั้งใจจะมาขอจริงๆอ่ะแต่มึงแค่อยากให้กูอัดช่วงเนี้ยลงคลิปอ่ะ เออ เพื่อที่จะวิเนี่ยกูได้ออกช่องไอ้นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่งปัญญาอ่อนได้อ่ะเดี๋ยวกูจัดให้แล้วกันไหนๆมึงก็มาขนาดนี้ละบล็อกฮะ มึงอยากออกคลิปกูรู้มึงก็เลยมาสไตล์เนี่ยกูกูรู้ พี่อ่านครับผมมีคอนเทนต์มาแนะนำครับแต่แป๊บนะครับเมื่อกี้นี่ตื่นเต้นไปหน่อยนะฮะแจกผลในเกมตอนเทรดแล้วกดออกตอนห้าวิสุดท้ายแล้วไปดูปฏิกิริยาของคนนั้นนะฮะถ้าเขาทำนิสัยไม่ดีไม่ต้องให้แต่ถ้าเขาทำตัวดีก็ต้องให้ผลเขาพี่คิดว่าเป็นไงบ้างครับ ก็ดีครับก็ดี พี่ครับมีรหัสแนะนำไหมครับราคาเบาๆผมเพิ่งหัดเล่นนะฮะอยากได้รหัสครับร้าน วี สี่ Shop ครับบริการขายไก่ตันราคาถูกผมขอรหัสหน่อยได้ไหมครับกดติดตามแล้วก็รูปโปรไฟล์มึงก็รหัส Blox Fruits ไม่ใช่หรอ จะเอารหัสไปทำอะไรอีกอะอ๋ออยากโดนบล็อก บล็อกฮะ พี่ครับผมขอรหัสเวลเจ็ดร้อยได้ไหมครับพร้อมกับข้อความเสียง กดฟังสิ
ขอรหัสเวลเจ็ดร้อยหน่อยครับ ไม่ขออะไรมากขอแค่เวลเจ็ดร้อยอย่างเดียวก็ได้ครับ เดี๋ยวที่เหลือผมไปฟาร์มเองครับ
กูมีแต่เวลตันนะครับน้องมีแต่เวลตันนะครับเวลเจ็ดร้อยผมไม่มีขายเออร้าน วี สี่ Shop ครับสามสิบห้าบาทต่ำสุดนะฮะอืม พี่ครับผมโดนแฮ็กรหัสต้องทำยังไงครับทำใจฮะพี่อั๋นอยู่บ้านไหมครับเดี๋ยวผมไปหาผมน้องแถวบ้านครับเดี๋ยว <laughs> ผมคนที่ขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่ต้องมาเลยครับไม่ต้องมาเลยเยี่ยเด็กแถวบ้านด้วยคือต้องพูดอย่างนี้ช่วงนี้มีเด็กๆรู้จักผมนะไม่รู้ติดตามจริงหรือไม่จริงอ่ะคือแบบแม่งมาออกันอยู่หน้าบ้านนะฮะ ไม่โอเคไม่โอเคโอเคประมาณนี้ดีกว่าครับคือจริงๆอ่ะข้อความหลังจากที่ผมอ่าลงคลิปก่อนหน้านี้ไปนะฮะมันจะมีคนทักมาเชิงเดียวกันเลยผมไม่ได้มาขอนะครับผมไม่เหมือนคนขอทานพวกนั้นจะทักเป็นแนวแบบว่าอยากให้กำลังใจซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่การให้กำลังใจแบบจริงใจอ่ะมันเป็นการอยากออกคลิปซะมากกว่าซึ่งมันจะมาในเวเดียวกันเลยคือผมไม่ได้ทักมาขอนะครับผมเป็นกำลังใจพี่อย่างนั้นอย่างนี้ติดตามพี่แล้วเหมือนกันมากนะฮะหลายข้อความเลยผมก็เลยเลือกที่จะไม่อ่านแล้วก็ข้ามไปพยายามหาข้อความที่มันดูจริงใจมากกว่านั้นดีกว่านะฮะก็ประมาณนี้ครับก็มาอัดให้ดูแล้วฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เรามาทำบล็อกฮะนะครับเพราะว่าให้ผมทำอย่างอื่นบ้างเถอะนะฮะอย่าอะไรก็บล็อกฮะบล็อกฮะอย่างเดียวเลยนะฮะ <laughs> นะฮะโอเคถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็ Map Earth ทรี เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมแจกนะครับยังไงก็ถ้าอยากได้ของฟรีอยากได้ผลถาวรฟรีก็มาเจอกันใน map ได้นะฮะแต่ขอร้องอย่างงี่เง่าอย่างงอแงนะเพราะว่า map ผมมันจะมีกิจกรรมแจกก็ต่อเมื่อผมเข้าไปใน map นะฮะถ้าผมไม่เข้าไปก็ไม่มีใครมาแจกให้อยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ